วิธีการทำให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์ แม้คุณจะอายุ 60 บวก แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หลายคนอาจเคยคิดว่า เมื่ออายุขึ้นเลข 6 แล้ว การดูแลผิวคงสายเกินไป หรือผิวแก่ตามวัยเป็นเรื่องธรรมชาติ ปล่อยให้มันเป็นไป แต่ความจริงคือ แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราไปตามธรรมชาติ แต่เรายังสามารถชะลอความร่วงโรย และเสริมสร้างความอ่อนเยาว์ให้กับผิวพรรณได้เสมอ หากรู้จักดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม เมื่อเข้าสู่วัย 60 ปีขึ้นไป ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งภายในและภายนอก ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างคอลลาเจน และความยืดหยุ่นของผิวลดลง ระบบไหลเวียนเลือดทำงานช้าลง การผลัดเซลล์ผิวเกิดขึ้นช้ากว่าตอนวัยหนุ่มสาว ส่งผลให้ผิวบาง แห้ง หยาบกร้านและเกิดริ้วรอยได้ง่าย นอกจากนี้ ปัจจัยจากภายนอกอย่างแสงแดด มลภาวะ หรือแม้แต่ความเครียดสะสมตลอดชีวิต ก็ล้วนมีผลต่อสุขภาพผิวในระยะยาว อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีความงาม ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และแนวทางธรรมชาติที่มีการพัฒนาอยู่เสมอ ทำให้เราสามารถเลือกวิธีดูแลผิวที่เหมาะสมกับวัยมากขึ้นได้ ทั้งการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย การปรับพฤติกรรมการกิน การนอน และการใช้ชีวิตประจำวัน ล้วนมีบทบาทในการรักษาผิวให้อ่อนเยาว์สดใส และดูสุขภาพดีจากภายใน บทความนี้จึงรวบรวมเคล็ดลับ และวิธีการดูแลผิวพรรณสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยเน้นหลักการที่ทำได้จริง เข้าใจง่าย และไม่ต้องพึ่งการศัลยกรรมหรือการรักษาที่ซับซ้อน เพื่อให้คุณสามารถดูแลตัวเองได้ทุกวัน ด้วยความสุขและความมั่นใจ เพราะความงามไม่ได้มีข้อจำกัดที่อายุและความอ่อนเยาว์นั้น เริ่มต้นได้ทุกเมื่อที่คุณเลือกจะใส่ใจตัวเอง พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย 1. ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับผิวในวัย 60 บวก เมื่ออายุเข้าสู่ช่วงวัย 60 ปีขึ้นไป ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ที่ส่งผลต่อสุขภาพผิวโดยตรง การเข้าใจกลไกเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถเลือกวิธีดูแลที่ตรงจุดและมีประสิทธิภาพ เช่น ผิวบางลงและสูญเสียความยืดหยุ่น ในวัยนี้การผลิตคอลลาเจนและอิลาสติน ซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญ ที่ทำให้ผิวตึงกระชับและเด้ง ลดลงตามธรรมชาติ ส่งผลให้ผิวดูหย่อนคล้อย ไม่กระชับ เกิดริ้วรอยและเส้นลึกได้ง่าย โดยเฉพาะรอบดวงตาปากและหน้าผาก ผิวบางลงทำให้เกิดรอยช้ำหรือแผลได้ง่ายและการฟื้นตัวช้าลง ความแห้งกร้านจากการผลิตน้ำมันลดลง ต่อมไขมันใต้ผิวหนังจะทำงานน้อยลงเมื่ออายุเพิ่มขึ้น ทำให้ผิวขาดไขมันธรรมชาติที่ช่วยเคลือบและรักษาความชุ่มชื้น ผิวจึงมักรู้สึกตึง แห้ง ลอกเป็นขุยและไวต่อสิ่งแวดล้อมเช่นลม แดดหรืออากาศแห้ง ริ้วรอยและจุดด่างดำสะสมจากอดีต รังสี UV จากแสงแดดที่ผิวได้รับในอดีต แม้ตั้งแต่ยังวัยรุ่น จะเริ่มแสดงผลสะสมในช่วงอายุมากขึ้น ทำให้เกิดฝ้า กระ จุดด่างดำ และรอยหมองคล้ำบางจุดดูเข้มขึ้น ริ้วรอยจากการแสดงสีหน้าเช่นยิ้ม หัวเราะหรือขมวดคิ้ว ก็จะเด่นชัดขึ้น เพราะผิวไม่สามารถฟื้นตัวได้เร็วเหมือนเดิม การผลัดเซลล์ผิวช้าลง โดยปกติผิวของคนหนุ่มสาวจะผลัดเซลล์ทุก 28 วัน แต่ในวัย 60 ปีขึ้นไป อาจใช้เวลานานถึง 45-60 วัน ส่งผลให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วสะสมอยู่บนผิวหน้า ทำให้ผิวดูหมองคล้ำ ไม่สดใส และลดประสิทธิภาพของครีมหรือเซรั่มบำรุงที่ใช้ การไหลเวียนเลือดช้าลง ทำให้ผิวดูซีดไม่มีเลือดฝาด ดูเหนื่อยล้าและอ่อนแรง ยังส่งผลต่อการนำสารอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงผิว ทำให้กระบวนการซ่อมแซมผิวทำได้ช้าลง การเข้าใจพื้นฐานเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อให้รู้สึกท้อ แต่เพื่อให้รู้ว่าจะรับมืออย่างไร เราไม่สามารถหยุดเวลาได้ แต่สามารถชะลอผลของมันได้ด้วยการดูแลที่ถูกวิธีและเหมาะกับวัย 2. ปรับพฤติกรรมการดูแลผิวประจำวัน ทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยน ในวัย 60 ปีขึ้นไป ผิวจะบางลงและระคายเคืองง่ายกว่าวัยหนุ่มสาว การล้างหน้าจึงควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารระคายเคือง เช่นแอลกอฮอล์ ซัลเฟต หรือน้ำหอมแรงๆ ใช้ cleanser สูตรอ่อนโยนที่ไม่ทำลายชั้นไขมันตามธรรมชาติของผิว หากเป็นคนผิวแห้งมาก อาจใช้แค่น้ำเปล่าหรือ micellar water ในตอนเช้า แล้วล้างหน้าด้วย cleanser เฉพาะตอนเย็น ใช้น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นเล็กน้อยหลีกเลี่ยงน้ำร้อน เพราะจะทำให้ผิวแห้งตึงและสูญเสียความชุ่มชื้น เติมความชุ่มชื้นเป็นประจำ ผิวที่ขาดน้ำจะแห้งตึงเป็นขุยและดูเหี่ยวย่นได้ง่าย การใช้มอยเจอไรเซอร์ที่ให้ความชุ่มชื้นเข้มข้นจึงจำเป็นมาก เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสม เช่น hyaluronic acid ช่วยดึงน้ำเข้าสู่ผิว กลีเซอรีนและเซรามายสร้างเกราะป้องกันผิว shea butter หรือ jojoba oil สำหรับผู้ที่มีผิวแห้งมาก ใช้หลังล้างหน้าทันทีในขณะที่ผิวยังชื้นเล็กน้อย จะช่วยให้สารบำรุงซึมลึกและล็อกความชุ่มชื้นไว้ได้ดี ควรบำรุงทั้งเช้าและก่อนนอน และไม่ลืมคอบริเวณลำคอที่มักแห้งและเกิดริ้วรอยก่อนใบหน้า ปกป้องผิวจากแสงแดดอย่างจริงจัง แม้จะอยู่ในร่มก็ยังได้รับรังสี UV จากแสงไฟหรือหน้าต่าง การใช้ครีมกันแดดทุกวันจึงเป็นสิ่งสำคัญ ใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF 30 ขึ้นไป และ PA บวกบวกบวก เพื่อป้องกันทั้ง UVA และ UVB สำหรับผิวแพ้ง่ายแนะนำสูตร Physical Sunscreen ที่ใช้ซิงค์ออกไซด์หรือไทเทเนียมไดออกไซด์ทาก่อนออกแดดอย่างน้อย 15 นาที และควรเติมระหว่างวันหากมีกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ควรมองข้ามบริเวณที่มักละเลยเช่นหู คอ และหลังมือ นวดหน้าเบาๆ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียน การนวดหน้าไม่เพียงช่วยให้ผ่อนคลาย แต่ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ช่วยให้สารบำรุงซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้น ลดความตึงของกล้ามเนื้อบนใบหน้า และป้องกันการเกิดริ้วรอยถาวร วิธีง่ายๆที่สามารถทำเองได้ ใช้นิ้วนาง เพราะแรงกดเบาที่สุด ลูบเบาๆจากกลางหน้า ออกไปทางกรอบหน้า ใช้ปลายนิ้วนวดดวนเบาๆ บริเวณหน้าผากใต้ตาร่องแก้ม ใช้เวลาเพียง 5 นาทีต่อวันก็สามารถช่วยให้ผิวดูสดใสและอ่อนนุ่มขึ้น การปรับพฤติกรรมเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก เพียงแค่ใส่ใจเล็กน้อยในแต่ละวัน ก็สามารถยืดอายุความอ่อนเยาว์ของผิว ให้นานขึ้นได้อย่างเห็นผล 3. โภชนาการเพื่อผิวอ่อนเยาว์ คุณคือสิ่งที่คุณกินวลีนี้ยังคงจริงเสมอ โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงเรื่องผิวพรรณ เพราะอาหารที่รับประทานในแต่ละวันมีผล โดยตรงต่อความชุ่มชื้น ความยืดหยุ่น และการฟื้นฟูของผิว สำหรับวัย 60 ปีขึ้นไป การเลือกอาหารที่เหมาะสมไม่เพียงช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังทำให้ผิวดูสดใสอ่อนเยาว์ได้อีกด้วย ดื่มน้ำให้เพียงพอ ผิวที่ขาดน้ำจะดูแห้ง แตก ลอก และมีริ้วรอยเด่นชัดกว่าผิวที่ได้รับน้ำอย่างเพียงพอ แนะนำให้ดื่มน้ำสะอาด 6-8 แก้วต่อวัน หรือมากกว่านี้ถ้ามีกิจกรรมกลางแจ้งหรืออยู่ในอากาศร้อน น้ำเปล่าคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่อาจสลับกับน้ำสมุนไพรไม่หวาน เช่นน้ำเก๊กฮวย ดอกคำฝอย น้ำมะตูม หรือน้ำมะนาวเจืองเพื่อเปลี่ยนรสชาติบ้าง รับประทานผักและผลไม้หลากสี ผักผลไม้เป็นแหล่งของวิตามินซี ซึ่งช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิว ทำให้ผิวตึงและกระชับขึ้น วิตามินอ ีจากอะโวคาโด เมล็ดทานตะวันหรืออัลมอนด์ ช่วยปกป้องผิวจากความเสื่อม สีของผักผลไม้มีความหมาย เช่น สีส้มงูเหลือง แครอทฟักทอง ส้มมะละกอ อุดมด้วยเบต้าแคโรทีนต้านอนุมูลอิสระ สีเขียว คะน้าบรอกโคลีผักโขม ให้คลอโรฟิลล์วิตามินและแร่ธาตุ สีม่วงฟ้าแดง บลูเบอร์รี่องุ่นมะเขือม่วง มีแอนโทไซยานินชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิว เสริมโอเมก้า 3 เพื่อผิวนุ่มชุ่มชื้น โอเมก้า 3 เป็นกรดไขมันที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย และเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว พบได้ในอาหารเช่น ปลาแซลมอนปลาทู ปลาซาดีน ถั่ววอลนัทเมล็ดแฟลก เมล็ดเจีย อะโวคาโด และน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ หากรับประทานปลาไม่ได้ทุกสัปดาห์ อาจปรึกษาแพทย์เรื่องการเสริมด้วยน้ำมันปลา Fish Oil โปรตีนที่มีคุณภาพช่วยฟื้นฟูผิว ผิวหนังประกอบด้วยโปรตีนชนิดหนึ่งเรียกว่าคอลลาเจน ซึ่งลดลงเมื่ออายุมากขึ้น การรับประทานโปรตีนคุณภาพดี เช่น ปลา ไข่ เต้าหู้ ถั่วต่างๆ โยเกิร์ตไขมันต่ำ โปรตีนจากพืช เช่นถั่วลูกไก่ถั่วเหลือง จะช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมผิวให้แข็งแรง หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำร้ายผิว น้ำตาลและอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง เช่นขนมปังขาว เค้ก น้ำหวาน จะเร่งกระบวนการที่เรียกว่าไกลเคชัน ซึ่งทำให้คอลลาเจนเสื่อมเร็ว อาหารแปรรูปเช่นไส้กรอก เบคอน มีสารกันบูดและโซเดียมสูง ทำให้ร่างกายขาดน้ำและผิวแห้ง แอลกอฮอล์และคาเฟอีนในปริมาณมากทำให้ร่างกายขับน้ำออกมากขึ้น ส่งผลให้ผิวแห้งและหมองคล้ำ พิจารณาเสริมอาหารในบางกรณี หากรับประทานอาหารไม่เพียงพอ หรือมีข้อจำกัดด้านสุขภาพอาจพิจารณาเสริมอาหาร เช่น คอลลาเจนเปปไทด์ วิตามินซี วิตามินดี ซิงค์และซีลีเนียม ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนรับประทานอาหารเสริมทุกชนิด อาหารที่ดีไม่ใช่เพียงเพื่อบำรุงผิว แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ ทำให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น ผิวจึงเปล่งปลั่งอย่างยั่งยืนจากภายในสู่ภายนอก 4. การออกกำลังกายและการพักผ่อน กุญแจสำคัญของผิวพรรณที่ดูอ่อนวัย หลายคนอาจคิดว่าการดูแลผิวคือการใช้ครีมบำรุง แต่ความจริงแล้วสุขภาพผิวที่ดี เริ่มจากข้างในโดยเฉพาะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการพักผ่อนที่เพียงพอ ถือเป็นหัวใจสำคัญในการชะลอวัยของผิวอย่างแท้จริง การออกกำลังกายเบาๆ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือด เมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบไหลเวียนเลือดและการทำงานของเซลล์ผิวจะเริ่มช้าลง ส่งผลให้ผิวดูหมองไม่สดใส การออกกำลังกายสามารถช่วยกระตุ้นการส่งออกซิเจน และสารอาหารไปยังผิวหนัง ทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ตัวอย่างการออกกำลังกายที่เหมาะกับผู้สูงอายุ เดินเร็ววันละ 20-30 นาที ช่วยให้หัวใจแข็งแรงและผิวสดใส โยคะผู้สูงวัยช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดี ลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อใบหน้า ไทเก๊กหรือชี่กงเน้นการเคลื่อนไหวช้าๆ สม่ำเสมอเสริมสมดุลให้ร่างกายและจิตใจ ว่ายน้ำถ้าไม่มีปัญหาข้อต่อ จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและแข็งแรง คำแนะนำ เริ่มจากวันละ 10-15 นาทีแล้วค่อยๆ เพิ่มขึ้นตามความสามารถ อย่าหักโหมหมั่นสังเกตร่างกายของตนเอง การนอนหลับให้เพียงพอช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว ในช่วงเวลาที่เราหลับ ร่างกายจะซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ รวมถึงเซลล์ผิวด้วย หากเรานอนหลับไม่พอฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลจะเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ผิวแห้งหมองคล้ำและเกิดริ้วรอยง่าย แนวทางการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ เข้านอนเวลาเดิมทุกคืน เช่น 21:30 น.ถึง 22 นาฬิกา หลีกเลี่ยงการใช้หน้าจอก่อนนอนอย่างน้อย1 ชั่วโมง ปรับห้องนอนให้เงียบมืดและอากาศถ่ายเทดี ดื่มนมอุ่นหรือสมุนไพรอย่างคาโมไมล์ก่อนนอนช่วยให้หลับง่ายขึ้น คำแนะนำ ผู้สูงอายุบางคนอาจหลับไม่ลึก ให้หาวิธีผ่อนคลายก่อนนอน เช่นฟังดนตรีเบาๆ หรือสวดมนต์ จัดการกับความเครียด เพราะผิวก็รู้สึกได้ ความเครียดส่งผลโดยตรงต่อผิว ทำให้เกิดการอักเสบ ความหมองคล้ำ และสิวในบางราย การจัดการอารมณ์จึงเป็นอีกปัจจัยสำคัญในการคงความอ่อนเยาว์ของผิว กิจกรรมลดความเครียดที่ทำได้ง่ายๆ ทำสวนปลูกต้นไม้ เขียนบันทึกประจำวัน ฟังเพลงโปรด พูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัว ฝึกสมาธิหรือการหายใจลึกๆช้าๆ การดูแลผิวจากภายใน ด้วยการออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และจัดการความเครียดอย่างเหมาะสม เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและปลอดภัยที่สุด ในการดูแลผิวในวัย 60 บวก ผิวที่ดูสดใสมีพลัง ไม่ใช่แค่เรื่องของครีม แต่คือผลสะท้อนจากร่างกายและจิตใจที่สมดุลอย่างแท้จริง 5. พิจารณาการใช้เวชสำอางและปรึกษาแพทย์ เมื่อเข้าสู่วัย 60 ปีขึ้นไป ผิวหนังจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ทำให้การใช้เพียงสกินแคร์ทั่วไปอาจไม่เพียงพอในบางกรณี หากต้องการฟื้นฟูหรือชะลอวัยของผิว ให้ได้ผลลัพธ์ชัดเจนขึ้น การใช้เวชสำอางร่วมกับการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะเป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เวชสำอางคืออะไร เวชสำอาง Cosmeceuticals คือ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ระหว่างเครื่องสำอางและยา มีสารออกฤทธิ์ที่สามารถเปลี่ยนแปลง โครงสร้างหรือหน้าที่ของผิวหนัง เช่นลดริ้วรอย ลดการอักเสบ หรือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ผลลัพธ์จึงเห็นผลมากกว่าสกินแคร์ทั่วไป เวชสำอางที่แนะนำสำหรับวัย 60 บวก เรตินอลกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดริ้วรอยกระชับรูขุมขน เริ่มจากความเข้มข้นต่ำเพื่อเลี่ยงการระคายเคือง ไนอาซินามายด์ ลดจุดด่างดำเพิ่มความชุ่มชื้นและลดการระคายเคือง เปปไทด์ ช่วยให้ผิวดูอิ่มฟูเสริมสร้างโปรตีนในผิว วิตามินซี ลดความหมองคล้ำช่วยให้ผิวกระจ่างใส และป้องกันการเสื่อมของเซลล์ผิวจากแสงแดด กรดไฮยาลูนิกเติมความชุ่มชื้น ให้ผิวดูอิ่มน้ำลดรอยเหี่ยวย่นที่เกิดจากความแห้ง กรดผลไม้ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าทำให้ผิวดูเรียบเนียน ใช้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเท่านั้น คำแนะนำ เริ่มใช้เวชสำอางทีละชนิดทดสอบกับผิวก่อนเสมอ และเว้นช่วงระหว่างการเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ใหม่ ปรึกษาแพทย์ผิวหนังเมื่อใด หากมีอาการต่อไปนี้ควรปรึกษาแพทย์ผิวหนังโดยตรง ริ้วรอยหรือร่องลึกเห็นชัดมาก จุดด่างดำ ฝ้ากระ ที่ลามหรือเข้มขึ้น ผิวหย่อนคล้อยมากบริเวณรอบตาแก้มหรือคอ ผิวแห้งลอกแตกหรือมีอาการแพ้จากสกินแคร์ ต้องการปรับสภาพผิวแบบเฉพาะบุคคล แนวทางการรักษาที่แพทย์อาจแนะนำ เลเซอร์ฟื้นฟูผิวช่วยกระชับรูขุมขน ลดฝ้าและริ้วรอย ทรีทเมนต์ผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเรียบเนียนและดูสดใส โบท็อกหรือฟิลเลอร์ ใช้ในกรณีที่ต้องการลดริ้วรอยเฉพาะจุด ยาทาหรือครีมเฉพาะทาง เช่นยาที่มีกรดวิตามินเอในระดับสูง ต้องอยู่ภายใต้การดูแลแพทย์ การรักษาเหล่านี้ต้องพิจารณาจากสภาพผิว สุขภาพโดยรวมและงบประมาณ ควรเลือกคลินิกที่มีมาตรฐานและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ข้อควรระวัง อย่าหลงเชื่อผลิตภัณฑ์ที่อ้างสรรพคุณเกินจริง เช่นลบฝ้าภายใน 3 วัน หรือย้อนวัย 20 ปีในคืนเดียว หลีกเลี่ยงการซื้อครีมหรือเวชสำอางจากแหล่งที่ไม่ปลอดภัย เช่นไม่มีอย.หรือขายผ่านช่องทางที่ไม่เป็นทางการ ควรมีวินัยในการใช้เวชสำอางตามคำแนะนำ และเฝ้าสังเกตอาการผิดปกติของผิวอย่างต่อเนื่อง 6. มองความงามแบบองค์รวม เมื่อพูดถึงความอ่อนเยาว์ หลายคนมักนึกถึงผิวที่เรียบเนียนไร้ริ้วรอย แต่แท้จริงแล้ว ความงามไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผิวพรรณเท่านั้น ความงามแบบองค์รวม หมายถึงการดูแลทั้งร่างกายจิตใจ และบุคลิกภาพให้สมดุล และเปล่งประกายจากภายใน ซึ่งจะสะท้อนออกมาสู่ภายนอกอย่างเป็นธรรมชาติ ความงามที่มาจากภายใน สุขภาพจิตดีส่งผลต่อผิว คนที่มีจิตใจแจ่มใสไม่เครียด มักมีใบหน้าสดใสผิวดูมีชีวิตชีวา เพราะความเครียดเป็นตัวการใหญ่ที่เร่งให้เกิดริ้วรอย ความมั่นใจสร้างเสน่ห์ เมื่อเรารู้สึกดีกับตัวเอง ไม่ว่ารูปลักษณ์จะเป็นอย่างไร ความมั่นใจจะส่งผ่านออกมาในการยืนเดิน ยิ้มและการสนทนา รอยยิ้มคือเครื่องสำอางธรรมชาติ ไม่มีสิ่งใดแต่งเติมใบหน้า ได้ดีไปกว่ารอยยิ้มที่จริงใจ มันช่วยให้คุณดูเป็นมิตรสดใสและอ่อนเยาว์ โดยไม่ต้องใช้เครื่องสำอางเลย บุคลิกภาพและท่าทาง การแต่งตัวให้เหมาะสมกับวัยและบุคลิก เลือกเสื้อผ้าที่ใส่แล้วรู้สึกมั่นใจ สีสันที่สดใสหรือลวดลายบางอย่างสามารถช่วยให้ใบหน้าดูสว่างขึ้น ท่าทางการยืน เดิน การสบตา คนที่ยืนตัวตรงเดินอย่างมั่นคงและกล้าสบตา จะดูน่าเชื่อถือและดูมีพลังชีวิตมากขึ้นกว่าคนที่ก้มหน้าห่อไหล่ กลิ่นกายและการดูแลตนเอง การอาบน้ำแต่งตัวสะอาด ใส่น้ำหอมบางๆ หรือโลชั่นกลิ่นอ่อนๆ สามารถช่วยเสริมเสน่ห์และทำให้รู้สึกสดชื่นทั้งวัน กิจกรรมที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ การทำงานจิตอาสา หรือช่วยเหลือผู้อื่นทำให้รู้สึกมีคุณค่าและเติมเต็มหัวใจ การทำงานอดิเรก เช่นปลูกต้นไม้ เล่นดนตรี วาดภาพ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กระตุ้นสมองและช่วยชะลอความชรา การเข้าสังคมกับเพื่อนฝูง หัวเราะและพูดคุยกับคนที่รัก คือวิตามินชั้นดีของจิตใจ ผิวพรรณที่อ่อนเยาว์คือผลสะท้อนของการใช้ชีวิตที่สมดุล เมื่อเราดูแลทั้งร่างกาย จิตใจ และบุคลิกภาพอย่างกลมกลืน ความงามจะเปล่งประกายออกมาโดยไม่ต้องพยายามมาก เพราะแท้จริงแล้ว คนที่มีความสุขมักดูอ่อนเยาว์เสมอ การมีผิวพรรณที่ดูอ่อนเยาว์ในวัย 60 ปีขึ้นไปไม่ใช่เรื่องของโชค และไม่จำเป็นต้องพึ่งพาศัลยกรรม หรือครีมราคาแพงเสมอไป แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอในการดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอก สิ่งสำคัญที่สุดคือการยอมรับและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตามธรรมชาติ พร้อมทั้งปรับตัวให้เข้ากับมันด้วยวิธีที่อ่อนโยน ไม่เร่งเร้าไม่กดดันตัวเอง ผิวพรรณเป็นภาพสะท้อนของสุขภาพโดยรวม หากร่างกายแข็งแรง รับประทานอาหารที่ดี พักผ่อนเพียงพอ และมีจิตใจที่สงบ ผิวของเราก็จะสดใสเปล่งปลั่งดูอ่อนวัยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ การบำรุงด้วยครีมหรือเวชสำอางก็มีบทบาทเช่นกัน แต่ต้องควบคู่ไปกับการดูแลจากภายใน เช่นการดื่มน้ำมากๆ การออกกำลังกาย และการจัดการความเครียด ความงามในวัย 60 บวก ไม่ได้หมายถึงการย้อนเวลากลับไปเหมือนตอนสาวๆ แต่หมายถึงการมีผิวที่สุขภาพดี ดูสดใสและสมวัยในแบบที่มั่นใจได้ การยิ้มแย้มแจ่มใสมีแววตาที่เปล่งประกาย และการมีทัศนคติบวก คือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งดูอ่อนเยาว์ได้มากกว่าผิวที่ตึงไร้ริ้วรอยเสียอีก สุดท้ายนี้ ไม่ว่าวัยใดการรักตัวเอง คือเคล็ดลับของความงามที่ยั่งยืนที่สุด และไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ก็ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ